สวัสดีครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้จะพามาชมวีโก้ปี 2015 นะครับ รถสภาพเรียบร้อยเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ รถวิ่งแค่ 63,000 โลนะครับ รถสภาพเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม สภาพสีภายนอกค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ เบอร์ 0873210872 รถของเราอยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองนะครับ รถวิ่งแค่ 63,000นะครับ ราคาเพียง 278,000 บาทนะครับ นี่นะครับ สภาพรถกระบะสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ สภาพสีค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับ สภาพภายในนะครับ แผงข้างเรียบร้อยเลยนะครับคอนโซลเรียบร้อยเลยนะครับ ดูดอกพวงมาลัยครับ รถวิ่งแค่ 63,000นะครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ <coughs> แผงข้างเรียบร้อยเลยนะครับ รถของเราอยู่นนทบุรีนะครับผม สนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ 0873210872 นะครับ